สวัสดีครับพี่น้องเอาผ่านฉลุยแล้วเด้อครม.อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเงินไร่ละพันบ่ติดขัดหยังเลยพี่น้องผ่านฉลุยเลย มีโครงการมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรพร้อม ประกันยุ้งฉางประกันวัดเหล่าเนาะครับเนาะวัดเหล่า เฮ็ดไว้เด้อตากข้าวไว้เลยถ้าเขาราคาชื่อก็ตากข้าวไว้ วัดเหล่าคือเก่า อ่าได้เงินฟรีตันละพันห้า แล้วก็ในส่วนของข้าวนาปัง แล้วก็นาปีอนุมัติพร้อมกันเลยพี่น้องครม.อนุมัติพร้อมกัน ทั้งข้าวนาปังและก็นาปีเลย ไร่ละพันบ่เกินสิบไร่ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทว่าซั่นเพิ่นว่าอ่าที่นี่ก็มารอลุ้นในส่วนของธกสอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่า อ่าในส่วนของธกสก็ อนุ อ่าในส่วนของอนุกรรมการเข้าที่เพิ่น อ่าที่เพิ่น อ่าของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่นส่งรายชื่อมาเนาะครับเนาะพอส่งรายชื่อมาเรียบร้อยแล้วภายในสามมื้อจะโอนให้มันเรียบร้อยเลยในส่วนของข้าวนาปลังเด้ แต่ว่าในส่วนของข้าวนาปีตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนในส่วนของ เกษตรกรอยู่เนาะ อ่าข้าวนาปีสำหรับข้าวนาปีคาดว่าตุลาพฤศจิกาถึงจะได้เงินเด้อข้าวนาปีเฉพาะข้าวนาปีพี่น้อง ประมาณเดือนตุลาหรือพฤศจิกายนพุ่นเด้อจะได้เงินเนาะครับเนาะ อ่าสิงหากันยา อ่ากันยาตุลาพฤศจิกาก็อีกเดือนสองเดือนนั่นล่ะเนาะครับเนาะปลายปีพุ่นเนาะปลายปีได้แน่นอน อ่ามารอลุ้นรอเบิ่งว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะส่งรายชื่อให้ธกสตอนใดมื้อใดอ่าแล้วก็สามวันทำการก็จะได้เงินเนาะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวในส่วนของครม.แถลง
ครับเชิญท่านรองโบ๊ทอนุกูลได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับวันนี้ผมก็มีห้าหัวข้อเรื่องด้วยกันนะครับสำคัญสำคัญของพี่น้องชาวเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับน่าจะเป็นข่าวดีซะส่วนใหญ่นะครับเรื่องแรกนะครับขอนำเลยครับวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับขออนุมัติขยายระยะเวลาดำเนินการการเพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยกอกเคียนนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ว่าวันนี้กระทรวงเกษตรขอเสนอทบทวนมติครม.วันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรื่องการขออนุมัติการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยกอกเคียนจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเดิมมีมติเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามอนุมัติให้กระทรวงเกษตรดำเนินโครงการนี้โดยมีแผนการดำเนินโครงการทั้งสิ้นสี่ปี ตามปีงบประมาณที่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบเจ็ดภายใต้กรอบวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นแหล่งน้ำกักเก็บต้นทุนน้ำและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำตามแผนพัฒนาแหล่งน้ำภายใต้โครงการพัฒนาแหล่งน้ำและจัดการ ทรัพยากรน้ำรองรับการเจริญเติบโตในพื้นที่ อี อี ซี รวมทั้งโครงการทั้งสิ้นตอนนี้ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานแล้วสะสมแล้วเสร็จสิ้น เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้นะครับกระทรวงเกษตรจึงขอเสนอและอนุมัติในสองประเด็นหลักๆ